ระวังล้มระวังล้ม อ่ะสวมกางเกงในสวมกางเกงใน
สุภเก
ใส่กางเกงในเอาเสื้อสวมเข้าคอเสื้อสวมเข้าคอ
มาให้เรียบร้อย
ใส่เสื้อก่อนมันจะมาข้ามหมวกกันน็อก ใส่หมวกกันน็อกมันกลับมาล้มแหละเนาะบอกว่าใส่เสื้อ
มาแล้ว มา เปลี่ยนนะครับมาถึงแล้วถอดเปลี่ยน มาถึงแล้วถอดเปลี่ยนนะ
ให้ใส่ตามขั้นตอนถ้าใส่หมวกกันน็อกก่อนมันสวมเสื้อมาได้เด้
ไป สวมไปหมวกกันน็อกวิ่งเอาถึงตามมาเนาะหมวกกันน็อกกันเลย
โอ้บูสามแหมคือมาขัดอ้าวหมวกกันน็อกโลกสี่หลักคันนี้แหละเขาเรียกว่าอุบัติเหตุท่านจะอันตรายถ้าท่านไม่ใส่หมวกกันน็อกเวลาขับขี่ล่ะ สวมหัวใส่ให้กันใส่กางเกงใน
ระวังระวังครับเจ้าหน้าที่นับโค้ชเจ้าหน้าที่ใครวิ่งไปแล้วกันออกไปข้างหลังครับใครวิ่งแล้วกันออกไปข้างหลัง
เจ๊ขาใครมาวิ่งแล้วถอยออกไป
ถอยเลย ใครวิ่งแล้วถอย
<laughs> โอ้ยแล้วจะตามฮอดกันมาที่นี่
เหลือกี่คน เอาใครวิ่งแล้วเจ้าหน้าที่กันออกไปเลยเจ้าหน้าที่กันเลยจะได้นับได้
โอ้
ใครวิ่งแล้วดูช่วยกันนะครับ
ใส่กางเกงในใส่กางเกงในสวมเร็วๆสวมเข้าไปเสียบมูโซยีสวมเสียบไป
เร็วเร็ว
โอ้ยจะเป็นสีสันซะ
อ้าวเร็วเร็วไป ถอดกางเกงในก่อนระดับปูใส่เกงในก่อนเร็ว
เกงในก่อนแรกใส่กางเกงในก่อน
ระดับปู อ้าวเร็วใส่เกงในเร็ว มันหลวม ถอดกางเกงในเร็วถอดกางเกงใน
<laughs> เออสวมปั๊บใส่หมวกใส่หมวกก่อนแล่นไปดิ มาแล้วแม่ ถ้ากางเกงในตีละผู้ใดไปหาดักเสื้อน้ำปลาน้ำดงนั่นใส่กางเกงในน้ำ
เอาเนี่ยการ เจ้าหน้าที่การออกไปเพราะว่าเราจะได้นับคนเพราะว่าไม่เหลือนิดหน่อยแล้วเจ้าหน้าที่
นับคนนับคน
ระวัง การออกไป
สี่ละอุบัติเหตุเพราะอะไรเราใส่หมวกกันน็อกแล้วไม่รัดคอขอรีในเบื้องฟิโตยาง
เร็ว เอามาเร็วเจ้าหน้าที่การออกไป เร็ว เร็วเปลี่ยนเร็ว
รถคันนี้ไม่ได้เติมดีเซลเขาเติมเบนซินเนาะซินสีขาวนี่
เร็ว อ้าวนายกถอดกางเกงให้เร็วถอด
เอาสูบใส่หัวซอยกันนะแม่ ไป
ระวังล้มหมูเก่าระวังล้ม เอามาถอดกางเกงในเร็วไป
เอาเร็วๆสีส้มเร็วๆซุบ อ้าวซุบกับมาถือหัวเออเร็วๆเสียบกางเกงในกันสอดเสียบเสียบ อย่าสั่นไหลอย่าสั่น
การออกไปครับหมู่7เหลือ3มีใครเหลือหมู่9ก็เหลือ3เจ้าหน้าที่ดู
ถอยออกไปนะหมูไหนถอยออกไป
ถอยใครแข่งเสร็จแล้วถอยไป ใครแข่งเสร็จแล้วถอยครับมันจะได้รู้ใครแข่งเสร็จแล้วถอย
มันจะมีคนมาเลย มันสิมีคนบ่
มาเจ้าหน้าที่ยกมือนะ ใครหมดเจ้าหน้าที่ยกมือ ดูเจ้าหน้าที่ยกมือ เร็ว เร็วช่วยกัน
บัวไปซ้ายตา หมุน
<laughs>
ลุกไปแม่ ลุกแม่ เอาเสือไปนะ เสือเจ้าอยู่หัวแม่ เสือเจ้า หมู่ใดเนี่ย
เก้า หมู่เก้า
โอ้ย
ไป
เสือแม่ เสือ
หมู่ไหนก่อน หมู่ไหน
โอ้ย พี่น้องมาเบิ่งเด้อ
แล้ว
มากันใส่เกงในแล่นหยอกกันตอนนี้พี่น้องมาเบิ่ง
หมู่
คนเลี้ยงบ่อยากอายเลี้ยงใส่เกงในแล่นหยอกกัน
หมู่ 10 หนึ่ง
เอา เอา
สอง
เอา เร็วแม่เร็ว เร็วแม่เร็ว จับ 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 จับ
หมู่ไหนอีก
เรียบร้อย
หมู่ 4
โอ้ย จะพากูเฮ็ดหยังให้เจ้าวะ หมู่ที่ไหนครับ หมู่ไหนหนึ่ง
โนนดู่ 12 หมู่ 10 ได้ที่หนึ่ง ที่สองโนนดู่ ที่สามนาดี ไม่ใช่ หมู่ชัยบาดาล